เริ่มตั้งเสาที่สามของหอคอยกันแล้วนะฮะและอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับถ้าเครื่องไม่หยุดทำงานไม่อยากจะคาดคิดเลยนะครับเดินทางมาต่อในส่วนของที่หกกันแล้วนะครับในการทดลองสร้างหอคอยครับในฉบับของช่องทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะถ้าขึ้นชื่อคำว่าหอคอยครับทุกคนคงจะจดจำอยู่ในหัวสมองก็คือแบบเป็นเสาสี่เหลี่ยมตั้งไปตรงๆสมัยที่เราเรียนรอดอกันใช่ไหมครับหรือไม่เราไปโดดหออะไรต่างๆพวกนี้ที่เราทำมันอาจจะไม่เหมือนอย่างนั้นนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับผมก็เลยเรียกหอคอยขึ้นมาเท่านั้นเองครับเมื่อวานเราได้ทดลองตั้งในส่วนของเสาที่สองกันแล้วนะครับของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาตั้งอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับงานเทเสาที่เหลือนะครับวันนี้เราก็ต้องเทให้เสร็จสมบูรณ์นะฮะเราจะไม่ใช้ปูนอีกแล้วนะเพราะว่าการเดินทางในการขนหินขนทรายขนปูนเนี่ยค่อนข้างจะทุลักทุเลแล้วก็ไกลพอสมควรครับเสาที่เราได้เทปูนลงไปแล้วแกะแบบออกแล้วนะครับแล้วก็เอาหินเจียมาตัดเหล็กที่มันโผล่ส่วนเกินออกนะฮะตรงจุดนี้เป็นเหล็กปล้องอ้อยขนาดสิบสองมิลนะครับเหล็กชนิดเดียวกันกับที่ผมใช้สร้างบ้านบ้านใต้ดินนั่นแหละครับ
เหมือนส แต่ เพราะ ส่วน เหล็ก เป็น
จับไหมบอล ตัวใหม่
ได้หินเจียตัวใหม่มาก็ตัดกันมันมือกันเลยทีเดียวนะฮะทำงานกันได้แค่แป๊บเดียวนะครับก็เริ่มเข้ามือกระชับมือกันแล้วครับส่วนในเรื่องของการปรับระดับในการใช้งานนะครับอันนี้พวกเราก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ละระดับของเขาหนึ่งถึงหกเนี่ยใช้ประเภทไหนบ้างเราก็ทดลองไล่ไปเรื่อยๆครับตั้งแต่ทดลองตัดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปเรื่อยจนถึงหกนี่แหละฮะสุดท้ายแล้วน้องบอลก็ชอบเบอร์หกนะครับเพราะว่ามันสะใจแล้วก็ตัดได้ไวกว่านะฮะก็อย่างว่านะครับเหล็กปล้องอ้อยมีความหนาแล้วก็ตันด้วยนะครับมันเลยอาจจะต้องใช้รอบที่จัดแล้วก็สูงกว่านะครับในการตัดให้มันง่ายขึ้นนะฮะถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามผมว่าน่าจะใช้พวกขัดกระดาษทรายอย่างนี้มากกว่านะครับนี่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามถึงหกเนี่ยมันใช้งานกันยังไงกันแน่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับว่าการทำงานจากเมื่อวานนะครับแล้วก็มาวันนี้เราทดลองใช้สองวันแล้วเนาะยังไม่พบปัญหาอะไรนะครับเรื่องของ
แต่ ว่า ครับ ก็ยัง
safety เรื่องของการสะบัดอะไรพวกนี้ยังไม่พบปัญหานะฮะเดี๋ยวเราต้องรอดูกันยาวๆนะครับว่าเครื่องตัวนี้มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับในการใช้งานหน้างานของเราจริงๆจังนะครับเพราะว่าสินค้าทุกๆอย่างนะครับมันต้องใช้งานได้จริงนะครับเผื่อคนอื่นเขาซื้อตามไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะครับกับการตัดสินใจในการที่ก่อนที่จะซื้อ
แล้วก็ และ
ในช็อตนี้นะครับผมก็ยืนถ่ายผมไปเรื่อยๆนะหน้านี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับคือตัดได้แบบสบายๆนะครับก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่เครื่องมันหยุดไปซะงั้นนะ
ก่อน แต่มัน
มันพอดีเป็นจังหวะที่น้องบอลเขากำลังจะดึงใบออกจากเหล็กนะฮะเกิดอาการเหล็กหนีบขึ้นนะครับแล้วเครื่องมันก็หยุดเองเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมชอบเครื่องมือไร้สายครับคือหนึ่งเลยมันไม่ได้แรงเหมือนที่แบบมันมีสายเนาะถ้าน้องบอลใช้แบบที่มีสายเสียบปลั๊กนะครับตอนนี้ใบน่าจะแตกไปแล้วนะฮะว่าผมเคยมีเพื่อนอยู่คนนึงนะครับเขาชอบแบบหน้าแหกอยู่เสมอๆเลยครับหนึ่งเลยไม่ชอบใส่การ์ดฮะสองไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับเช่นแว่นตาอะไรพวกนี้เนาะถุงมุงถุงมืออะไรก็ไม่ค่อยใส่ครับหน้าแหกแล้วก็แขนขาโดนประจำครับเดี๋ยวเขาดูอยู่นะครับเดี๋ยวเขาอาจจะมาคอมเมนต์ว่าจริงหรือไม่จริงฮะเขาชื่อก๊อฟนั่นเองครับช่างก๊อฟนั่นเองก็อย่างว่านะครับบางคนเขาทำงานแบบรีบๆแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ถนัดใช่ไหมฮะจะให้ใส่การ์ดบังใบมันก็บังสายตาเรานะครับใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดใส่แว่นก็บังสายตาอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเลือกที่ทำงานกันแบบง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเลยนะครับเป็นอะไรขึ้นมาก็นั่นแหละครับฉันว่าแล้วอะไรประมาณนี้ฮะก็ไม่ได้คุ้มเลยนะครับบางคนนี่รักษาตัวเป็นเดือนสองเดือนเลยนะครับงานการก็ไม่ได้ทำเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเลียนแบบดีกว่าอย่างที่ผมทำอยู่ในขณะนี้นะครับก็ไม่สมควรที่จะทำตามนะฮะเอฟ
แล้วก็ ตรง เพราะว่า แต่ก็ ถ้าเป็น เอฟ
ซี หลายๆคนก็คอยเตือนอยู่เสมอนะครับว่าวิธีการตัดยังไงใช้ยังไงนะครับก็ย้อนกลับมาอีกทีครับมันไม่ถนัดนะฮะเดี๋ยวค่อยๆฝึกฝนกันไปแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นห่วงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยงานกันต่อดีกว่านะครับตอนนี้เราเริ่มทำขาที่สามกันแล้วนะฮะขาสิมันน่าจะเป็นเสามากกว่านะครับเป็นเสาที่สามนะครับเนี่ยพูดยังไม่ทันไรเลยนะครับ
ครับ นะครับ ไม่ใช่
เอฟ ซี เขาเพิ่งบอกมาว่าจะตัดท่านี้นะครับให้เอาไฟเข้าหาตัวเวลาใบมันแตกมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าหน้านะฮะไม่ค่อยฟังกันสักเท่าไหร่ครับไปครับเด็กมาส่งไปจ่ายตังก่อนแล้วกันนะครับค่าเหล็กแค่ห้าเส้นก็
เวลา
ห้าพัน กว่านะหอคอยของเราเหล็กล้วนๆนะครับผมไม่รู้จะเจ็บไปกี่แสนเหมือนกันนะครับทำไมผมไม่สั่งมาทีเดียวเลยนะครับผมไม่รู้ครับว่าผมต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ครับมันต้องทำไปคิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคำนวณไม่เป็นนะครับกลัวทำนวณออกมาแล้วมันเหลือมันเลยเนาะเพราะว่าถ้ามันเหลือนะครับหนึ่งเลยไม่รู้จะเก็บไว้ไหนครับสองเสียดายเงินนะเด็กเป็นแพงเนาะไปดูงานกันต่อดีกว่านะครับไม่ค่อยพูดถึงเรื่องงานเลยถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยก็พยายามพูดไปเรื่อยๆนะครับตามชื่อช่องนะครับเพื่อให้คลิปมันยาวขึ้นนะฮะตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมโครงครับเพื่อยึดเสาที่สองกับเสาที่หนึ่งไว้แล้วนะฮะต่อมาเราก็จะมาตัดในส่วนของสังกะสีออกนะครับเราจะขึ้นในเสาที่สามกันแล้วนะฮะมันติดสังกะสีเราไม่แกะสังกะสีออกเพราะเราเพิ่งเทปูนลงไปนั่นเองครับปูนยังไม่แห้งสนิทดีนะครับเราก็เลยใช้วิธีการตัดไปก่อนแล้วกันนะฮะสังกะสีออกก็ต้องมาตัดเหล็กส่วนเกินออกเหมือนกันนะครับตัดอีกแล้วครับแหมคลิปนี้ตัดตลอดเลยฮะอารมณ์แบบว่าส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาทันจังหวะที่เราใช้งานกันพอดีนะครับมันก็เลยได้ถ่ายอยู่สม่ำเสมอผมว่าคนดูก็แต่จะเบื่อครับอยากจะดูอย่างอื่นแล้วนี่ก็ตัดตั้งแต่หัวเรื่องจนจะจบเรื่องอยู่แล้วยังไม่เสร็จไม่สิ้นเลยนะครับจากงานตัดมาดูพี่ไก่เขาแต้มเชื่อมดีกว่านะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะส่วนนี้พี่ไก่แต้มปิดหัวนะครับปิดหัวเสานะครับเพื่อเป็นเสาที่สามเราจะยกขึ้นในวันนี้เลยว่าแล้วก็ปะไปตัดไม่ใช่นะฮะไปยกเสาขึ้นดีกว่านะครับจะตัดอย่างเดียวเลยนะเราจะทำการเริ่มยกเสาที่สามเนี่ยของเราเริ่มจากฝั่งขวาก่อนแล้วกันเนาะทำที่ค้างไว้เมื่อวานนะฮะว่าเป็นยังไงนะเรานำเหล็กของเราที่เชื่อมต่อไว้ไปวางไว้แล้วครับแล้วเราก็จะยกขึ้นไปตั้งที่ตอของเราบอกเลยว่างานนี้มีเสียวเลยทีเดียวนะครับ
นะฮะ ทำ คือผม ตอน ทำไม ปูน ตัด คือ แต่ผม เห็น ในส่วน ว่า นะฮะ เรา บอก
เห็นไหมครับการทำงานอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุได้เสมอและบ่อยครั้งและยิ่งงานนี้ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับต้องระวังระวังกันสักนิดนึงนะฮะ
นะครับ
ไอ้ผมก็ยืนถ่ายก็ลุ้นไปนะครับก็เสียวอยู่เหมือนกันนะฮะมันสูงนะครับเสาต้นที่สามยังสูงและทำยากขนาดนี้นะครับผมไม่คิดเลยว่าเสาต้นที่สี่ของเราจะเป็นยังไงนะฮะเราทำการยกเสาต้นที่สามของเรามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ไก่ก็ทำการเชื่อมยึดโครงไปเรื่อยๆเอาเหล็กมาแต้มแต้มเอาไว้ก่อนนะครับพอให้ดูเป็นรูปเป็นทรงให้พอมันอยู่ไม่ให้มันล้มไปข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะต่อมานะครับแล้วก็ทำงานอีกฝั่งหนึ่งต่อเลยนะครับเมื่อฝั่งนู้นเราเสร็จแล้วพี่ไก่ทำการเชื่อมเสาแรกแล้วนะครับต่อมาก็ยกใส่เสาที่สองครับอันนี้ก็ไม่ยากเมื่อเราวางเสาที่สองได้ที่แล้วนะครับเราก็เชื่อมยึดกับเสาที่หนึ่งนะครับพอแต้มๆเอาแค่พออยู่ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับพี่ไก่เขาอยากตั้งเสาที่สามให้เสร็จเลยนะครับ
เมื่อเรา ก็ เมื่อพี่ นะฮะ
ว่าแล้วเราก็มาต่อกับเสาที่สามกันเลยดีกว่านะฮะในเมื่อเรามีประสบการณ์กับเสาที่สามในฝั่งขวาไปแล้วนะครับรอบนี้เราจะเออตั้งบนหัวเสาแล้วดึงขึ้นไปเลยนะครับไม่ใช่ดึงสิเราตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะช่วยกันผลักขึ้นไปนะฮะที่มีพี่ไก่นะครับนั่งอยู่บนบันไดครับเพื่อคอยช่วยพยุงไว้ด้วยนะฮะน้ำหนักของเสาเหล็กทั้งคู่นะครับบวกกับคานด้วยนะครับก็มากพอแล้วนะครับทำให้เราเป็นห่วงหรือน่ากังวลนั่นก็คือความสูงนั่นเองฮะ
แต่ ไม่ ด้วย ที่
แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมว่าดีกว่ายกไปตั้งเหมือนตอนแรกว่าตอนยกไปตั้งตอนแรกมันเอียงครับเสียวล้มเหมือนกันนี่แค่เสาที่สามเท่านั้นนะครับผมเองก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับเสาที่สี่ในวันพรุ่งนี้เราจะตั้งกันยังไงนะครับมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับหอคอยของเราคนพอเริ่มมองเห็นภาพหรือยังครับว่ามันจะเป็นออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนฮะในวันพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับและที่สำคัญเลยครับเสาต้นที่สี่กับเสาต้นที่ห้าและหกนะครับจะขึ้นไปยังไงครับมันสูงมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากลุ้นและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกับการทดลองสร้างหอคอยของพวกเราครับ
แรกอะเนาะ ครับ ทุก